ทุกคนฮะตอนนี้ผมอยู่กับเพื่อนผมเองฮะชื่อว่าเสิร์ชเป็นเพื่อนสมัยมองเทพเลยนะเจ้าของเข็มเหล็กฮะสวัสดีครับเพื่อน
เทพครับ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณป๋อง
<laughs> เข็มเหล็กมาทำอะไรที่สวนเป็ดน้ำปลาวาฬครับเนี่ย
วันนี้เข็มเหล็กนะครับก็จะมาทำบ้านหลังเล็กๆที่ป๋องจะเอาไว้ชมวิวนะครับนะฮะแล้วก็ต่อไปจะเป็นขยายไปด้านหลังอะไรก็ว่าไปนะครับ
ชมวิวชมวิวชมวิว ใช่ใช่เสิร์ชผมถามหน่อยสิเรามีพื้นที่หนึ่งพื้นที่แล้วเราอยากจะได้บ้านสักหลังหนึ่งมาไว้ในพื้นที่เราเนี่ย
ครับ ครับ
มันจะไม่ต้องลงเข็มไหม
ยังไงการก่อสร้างต้องมีฐานรากหมด
ต้องมี
ต้องมีอันนี้คือเป็นความจำเป็น
อ่า
จะใช้เป็นปูนใช้เป็นไม้หรือใช้เป็นเหล็กเป็นเข็มไม้เดี๋ยวนี้ก็เริ่มแพงเริ่มหายาก
สมัยก่อนใช่ไหมสมัยเราวัยรุ่นนะ
สมัยก่อนนะอดีตเลยชั้นที่สองเป็นเข็มปูนก็ใช้แรงงานเยอะ
ใช่
ต้องขุดดินต้องอะไรเยอะแยะเลยนะครับก็เลยมาเป็นเรื่องเข็มเหล็กละเข็มเหล็กต้นนี้ก็คือเป็นเข็มเหล็กรุ่น
ใช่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 เห็นแล้ว ครับ
FS 76นะครับก็คือหลักการของเข็มเหล็กคือหมุนติดตั้งลงไปนะครับถ้าแน่นก็แปลว่าอยู่เลยนะครับมันเป็นวิวัฒนาการในการก่อสร้างยุคใหม่
แสดงว่าไอ้สิ่งที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยนะฮะมันชื่อเรียกว่า
เข็มเหล็ก
เข็มเหล็กเลยนะคุณผู้ชมนะ
ใช่
มันมีหลายไซส์หลายขนาดแล้ว
หลายไซส์
แต่งาน
แล้วแต่งานใช่
คราวนี้ของบ้านป๋องเนี่ยมันจะเป็นบ้านน็อกดาวน์มันก็ต้องมีการวางฐานรากก่อน
วางหมุด บ้านหลังเนี้ยฐานรากเขาอยู่ตรงไหนบ้างเราก็เข็มตัวเนี้ยไปลงตามจุดพอเราติดตั้งเสร็จก็ยกตัวบ้านมาวางบนนี้ได้เลย
บ้านน็อกดาวน์มันเสร็จมาอยู่แล้วมันก็ยกมา
หิ้วมาแล้วก็วางตั้งตรงนี้เลย
วางแล้วทำอะไรต่อนะ
แล้ว ก็ล็อกน็อต
อ๋อ
จบ
วางลงไปแล้วก็ขันน็อต
ใช่ ใช่
อยู่เลยไม่เคลื่อนไม่ย้ายไปไหน
อยู่เลย ไม่มีปูนเลยใช่เนี่ยคุณบองลองดึงดูดิ ดึงนี่ทำบ้านฟรีใช่ <laughs> ตามที่ดูแบบเนี่ยประมาณ18ต้น ใช่18ต้นเนี้ยให้ทายว่าใช้เวลากี่วัน
ให้เดานะให้เวลาไม่เกิน3 วันนะ
1 วัน
อุ้ยจริงเหรอ เดี๋ยวนะ3 วันนี่คือแบบว่าคือให้เวลาเพื่อนเลยนะเร็วกว่านั้นอีกวันเดียว
ใช่ วันเดียวได้
โอ้โหเฮ้ย
คืออย่างเงี้ยมันง่ายต่อการติดตั้งมากๆนะไม่รบกวนใครเลยเมีย3คนทำงานเนี่ย
ว้าวมาก
วันเดียวจบมันไม่สะเทือน ติดไปเนี่ยข้างบ้านยังไม่รู้เราทำอะไร
ว่าเราทำอะไรเลย
ใช่ไม่รู้เลยเราทำอะไร
เฮ้ยเพื่อน
เป็นไงแข็งแรงไหม
มันเจ๋งมากเลยอ่ะสมมติทุกคนที่ดูอยู่ตอนเนี้ยเฮ้ยดูแล้วอยากได้เว้ยทำยังไง
อันแรกเลยนะครับติดต่อไปที่ Facebook ก็ได้นะครับหรือว่าตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับ
เฮ้ยของเพื่อนก็ดีจริงๆฮะคนไหนที่นึกถึงฐานล่างนะสนใจก็ไปติดตามได้เลยในทุกช่องทางของเข็มเหล็กของเขาดีจริงๆ